อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เรามีไก่ต้มขมิ้นนะคะ ถ้าบ้านเราก็จะเป็นไก่ต้มขมิ้น กุญิกุญิต้มกุญิอ่า นี่นะคะ เป็นตัวสะโพกค่ะ เราจะเป็นอาหารแบบใต้สามจังหวัดเลยค่ะ ใช่ ต่อไปก็จะเป็นผัดเผ็ดไก่ค่ะ ผัดเผ็ดไก่สีที่ถูกต้องจะเป็นออกสีแดงกับสีส้มนะคะ แล้วก็มีเหลืองขมิ้นด้วย ส่วนปลากระพง อันนี้จะเป็นแกงส้มปลากระพงค่ะ อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบบาทค่ะ ไก่ผัดซีอิ๊วค่ะ จะมีแค่สามจังหวัดนะคะ ไก่ผัดซีอิ๊ว <laughs> ใช่ อันนี้จะเป็นไก่ผัดซีอิ๊วนะคะ มาได้นะคะ เนื้อผัดขมิ้นค่ะ เนื้อผัดขมิ้นก็จะมีแค่ที่บ้านเรา เราจะใส่ตัวที่เป็นหอมแดงกับกระเทียมเข้าไปผัด แล้วก็มันจะหอมมาก ใช่ ทีนี้นะเป็นซีแง อันนี้เป็นซีแงเนื้อนะคะ ซึ่งใช่ที่มาลายูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเลยมาได้นะคะสำหรับใครที่อยู่ละแวกนี้นะคะ ซอยเพชรบุรีเจ็ดนะคะ มีอาหารเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารใต้มาลายู อาหารภาคกลาง แล้วก็อาหารภาคใต้ตอนบนก็มีเยอะเหมือนกัน ที่นี่เราจะมีแบบประมาณ ยี่สิบ กว่าร้านได้ ตั้งแต่ต้นซอยเลยค่ะ จนถึงปลายซอยก็ประมาณ หนึ่งกิโลนิดๆ ใช่ อยากให้ทุกคนมาที่ซอยเพชรบุรีเจ็ดนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าจะมีมัสยิดอยู่ร้านเราจะติดกับมัสยิดพญาไทเลยค่ะ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
นี่เป็นเมนูอะไรครับบัง
เป็นมัตตบะครับ
มีไส้อะไรบ้าง
มีทั้งหมดสามไส้ มีไส้เนื้อ ไส้ไก่ แล้วก็ไส้หวาน ซึ่งเป็นไส้กล้วยนะครับ ราคาเราอัพอยู่ที่ห้าสิบบาททุกไส้นะครับ เนี่ยครับแผ่นใหญ่ๆอย่างที่เห็นเนี่ย
สำหรับคุณบังวันนี้ขายอะไรบ้าง
สลาม
ครับ อันนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับบัง
เอ่อ
อันนี้เป็นเมนู
เตี๋ยวหลอดครับ
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับบัง
เอ่อสี่สิบบาทครับผม อันนี้มันเส้นหมี่เส้นใหญ่แล้วก็สองเส้นรวม
มีกี่เส้นบัง
สองเส้น
ครับ เส้นใหญ่ครับ
เส้นใหญ่เส้นหมี่
อัสสลามุอะลัยกุมครับนี้
อะลัยกุมสลามค่ะ
วันนี้ขายอะไรบ้างครับนี้
อันนี้มีกะทิ อันนี้ข้าวคลุกกะปิกล่องละห้าสิบ
ครับ
ผัดปลาดุกถุงละห้าสิบสมองวัวก็ห้าสิบตับไก่ก็ห้าสิบค่ะผัดหน่อไม้ลูกชิ้นก็ห้าสิบบาท
โอ้น่ากินมาก
แล้วก็ไก่ซอสน้ำแดงแปดสิบค่ะชิ้นมันใหญ่ ซุปร้อยหนึ่ง
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เหรอคะวันนี้มีหลายเมนูมากค่ะอันดับแรกก็จะมีซุปโครงกระดูกอะค่ะเป็นกระดูกโครงแล้วก็เป็นเนื้อส่วนใหญ่คนที่นี่จะทานเนื้อค่ะไม่ค่อยทานกระดูกเท่าไหร่ค่ะแล้วก็จะมี signature เลยเป็นแกงมัสมั่นใต้แกงไก่แล้วก็ อ่าไข่ในไก่เอ่อไข่ในไก่ค่ะ แล้วก็มีเนื้อแดง มีผัดเผ็ดไก่ตามปกติเหมือนทั่วไป มีซีเงอีเกนะ ค่ะซีเงอีเก เป็นปลาโอซีเง เป็นอาหารพื้นบ้านสามจังหวัดค่ะ
อ๋อมีมัตตบะแล้วก็โรตีรวมมิตรครับ อ๋อมัตตบะเนื้อแล้วก็มัตตบะไก่ อ่า
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับ ครับผมห้าสิบบาท
มันเปิดกี่โมง
เปิดประมาณสี่โมงครับ
อันนี้นะคะมีผลไม้ประมาณสิบกว่าชนิดนะคะ
ครับ
แล้วก็ขายปีละครั้งยำผลไม้
อะไรครับผม
เป็นเมนูยำผลไม้กินกินลดความอ้วน
ก็มี
ไม่ใช่แล้วก็กินแล้วก็ระบายท้องดีค่ะ
ครับ
แล้วเออ แล้วเออแล้ว นั่นอะไรนะแก้ปวดก็กินได้หรือกินหลังซูโฮก็ได้ค่ะยิ่งดีแล้วกินน้ำเยอะๆรู้สบายจ้ะค่ะ
ค่ะมีน้ำโมครบเครื่องค่ะแล้วก็มีขนมค่ะแล้วก็มีข้าวตักไก่หยองค่ะบาทค่ะ แล้วจะมาร้านได้อย่างไรคะน้ำดื่มก็จะมีขวดขวดใหญ่นะคะมีน้ำส้มน้ำอ้อยน้ำตาลสดนะคะน้ำพันค่ะ แล้วก็
อันนี้แม่ค้าก็สวย
มีโอเลี้ยงค่ะตอนเย็นค่ะใส่ใหญ่แบบจุกๆเลยนะคะ
มะแกงถั่วนะคะ แล้วก็อันนี้ขนมพุดดิ้งค่ะ อันนี้ขนมบะดินนะคะ คือขนมบะดิน แล้วก็อันนี้ขนมมะแกงแป้งนะคะ ค่ะ แล้วก็มีขนมขิงของเราต้นตำรับนะคะ ขนมขิงเจ้าเก่าดั้งเดิมค่ะ อร่อยมากค่ะ เชิญมาชิมได้นะคะ ที่มัสยิดดารุ้ลอะมานค่ะ ซอยเจ็ดนะคะ ซอยเพชรบุรีเจ็ดค่ะ
วันนี้ขายอะไรครับบ้างครับ
อ่าขายอินทผลัมครับ มีหลายพันธุ์
ช่วยช่วย
มีกล่องอย่างนี้สองร้อยสามสิบกล่องอย่างนี้ร้อยสามสิบ แล้วก็กล่องละร้อยหกสิบ แล้วก็มีมัตตบะไส้ไก่ไส้เนื้อไส้หวานแผ่นละห้าสิบบาท
นี่ราคาแบบ
แผ่นละห้าสิบบาท น้ำอ้อยขวดละห้าบาท เอามาสดๆเลย
มุสาลาบ
แนะนำเมนูหน่อยครับ
มีวันนี้มีข้าวเหนียวไก่ทอด มีเฉพาะอันนี้เป็นส่วนของหน้าอก
ครับผม
อันนี้สะโพก อันนี้ตับ
ครับ
อันนี้น่องค่ะ อันนี้ปีก อันนี้ตีนไก่ แล้วก็อันนี้คอ ค่ะ ต้นที่ยี่สิบบาท พวกปีก ตับจะเป็นยี่สิบบาท ถ้าน่องสามสิบ คอสิบบาท สะโพกสี่สิบ แล้วก็หน้าอกสี่สิบเหมือนกันค่ะ
สลามค่ะ
แนะนำเมนูหน่อยครับวันนี้
ค่ะ วันนี้มีสละลาดอค่ะ แล้วก็สละทอดสละทอดค่ะ ของอาหารภาคใต้ อาหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะค่ะสามอย่างแล้วก็มีไก่กอและก็อาหาร ปัตตานีการจัดค่ะ
มีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้สี่สิบบาทค่ะ มียี่สิบสามสิบแล้วแต่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะค่ะค่ะค่ะ แล้วก็นี่ก็อาจารย์ ปลาจาระเม็ดค่ะ อาจารย์ก็
มาลายู
ภาษามาลายู ถ้าถ้าที่กรุงเทพก็ราดพริกอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แต่อันนี้มันเป็นสูตรของปัตตานี เพราะว่าก็เป็นคนปัตตานีค่ะค่ะ แล้วก็แกงส้มค่ะ
โดยแกงส้มเนี่ยครับ
ปลากระบอก ถุงละสามสิบบาทค่ะ ค่ะ แล้วก็ปลาทอดค่ะ ค่ะ
วันนี้มีเมนูที่แนะนำก็คือมีปลาแซลมอนกับปลาซาบะแซลมอนร้อยห้าสิบซาบะก็กล่องร้อยเอ้ยกล่องเก้าสิบ แล้วก็มีซูชิซูชิเนื้อฉ่ำแล้วก็ซูชิ มีหลากหลายซูชินั่นแหละหลายหน้า แล้วก็มีสาหร่าย มีสลัดโรลแล้วก็ที่ มีมีอาอาเกาะเขาเรียกอาเกาะเป็นเมนูจากทางใต้อาเกาะกล่องสามสิบบาทค่ะ นี่ค่ะอาเกาะเขาเรียกอาเกาะค่ะ
แนะนำเมนูนะครับผม
อันนี้เป็นขนมโค แล้วก็มี ข้าวโพด ก็มี อันนี้เรียกว่าตุปะซูตงค่ะ ตุปะซูตงราคานี้สิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวสังขยาก็มีค่ะ
แนะนำเมนูนะครับผม
ที่ที่ร้านจะมีก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็ก๋วยจั๊บไก่ แล้วก็โจ๊กเนื้อโจ๊กไก่ แต่ว่าเดือนรอมฎอนจะขายแต่ก๋วยจั๊บอย่างเดียวค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า ค่ะ ใช่ค่ะ มีแบบรวมแล้วก็มีเนื้อไก่ มีอะไรหลายอย่าง ต้องดูในนี้มันจะอยู่ใน จ้า
กุมตารางนะขายขาขายเฉาก๊วยค่ะ แล้วก็นมเอ่อขนมปังนมเย็น แล้วก็ขนมปังหน้าไก่ มักกะโรนี ผัดซีอิ๊ว แล้วก็มัตตบะ แล้วก็สโมซาค่ะ ใช่ มัตตบะกับสโมซา ค่ะ
รัฐบาลนี่ราคาเท่าไหร่
สามสิบบาทค่ะ ถูกกับเขาในซอย ค่ะ